ตื่นมาคุย
ตอนนี้ที่คนเห็นไหมเขาบอกแล้วอย่าเพิ่งรีบตั้งชื่อก่อนอย่าเพิ่งตั้งชื่อก่อน
เราตั้งว่าหลินอ้ายไง
ตอน หลินอ้ายหลินเอ้ยอะไรเขาบอกบางทีคนเขาถือกันจริงๆเนาะไป
อ้าว
เขาไม่ให้ตั้งก่อนไม่ให้เตรียมไม่ให้เตรียมเขาไม่ให้เตรียมของ
ตั้งชื่อก่อน ตอนนี้ ใช่ไหม ขนาดมีลูกเนี่ยเขายังไม่ให้เตรียมเลย
เออ
ปรากฏว่าวันนี้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้
แพนด้าหลินฮุ่ยเนี่ยทีมสัตวแพทย์เชียงใหม่เนี่ยเมื่อวานนี้เครียดนะฮะ
อืม
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยมีการอัลตราซาวด์ไปอัลตราซาวด์เออ หมีแพนด้าเนี่ย
ดูข้างในเออ
ครับ
ปรากฏว่าเจอตัวอ่อน
แต่ไม่พบชีพจรใช่ไหม
ปรากฏเจอตัวอ่อนปรากฏว่าไม่พบ
ชีพจร
ชีพจร
มีตัวแต่ไม่ไม่มีชีพจร
อ้าว
ตอนแรกเนี่ยเรากลัวว่าจะไม่มีตัวอ่อนแต่ตอนเนี้ยมันมีตัวอ่อนแล้วล่ะ
เออ
อืม
แต่ตัวอ่อนเนี่ยไม่มีชีพจรเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า
ว่า
แท้ง
อืม
อุ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย
ห้าสิบห้าสิบคือมันเป็นแท้งโดยธรรมชาติ
เออ
โดยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมันมันแท้งก็ต้องเอาลูกออกหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเกิดแพนด้านี่
เออ
Amazing มากความมหัศจรรย์อยู่ตรงไหนผมไปอ่านมา
ครับ
อ่ะเล่าเล่า
แพนด้าเนี่ยเวลาสมมติลูกมันแท้งเนี่ยและแท้งแบบไม่กี่วันหรือไม่กี่ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะให้ลูกเนี่ยซึมซาบเข้าไปในร่างกายเหมือนออสโมซิสคือคือ
อ๋อเหรอฮะ
คือกลืนเข้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องขับออกมา
เฮ้ย
อ๋อเห
จริงเหรอ
มันจะหายมันจะมีวิธีกระบวนการอาจจะฉี่ออกมาผมไม่แน่ใจ
รอ
แล้วหายไปเลยเงี้ยเหรอ
ใช่แต่จะไม่ใช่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 ผายออกมาคือ
อุ้ยนางก็เลิศนางได้สเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เซลล์เนาะ
แล้ว
ได้อุจจาระออกมาอย่างนี้ดีกว่า
แล้วมีมีตัวแล้วเนี่ยนะมีหัวแล้ว
มีตัวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะ
มีแล้ว
แต่มันมีวิธีในการที่จะ
โอ้ เออธรรมชาตินี่แปลก
ผสมเข้าไปในร่างแล้วมัน ขับออกมาโดยแบบธรรมชาติ
แต่ผมขอให้ชีพจรเต้นเถอะ
มันมันมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่าอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
เออ
ห้าสิบห้าสิบ
ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ
ต้องขอบอกว่านะฮะช่วงอายุนะฮะของการตั้งท้องของแพนด้าเนี่ยมันประมาณเจ็ดสิบถึงร้อยกว่าวัน
ร้อยร้อยแปดสิบก็ได้
อืม
ร้อยแปดสิบวันอ่ะ
สองเดือนสามเดือน
อืม
ซึ่งต้องขอบอกวันนี้ก็วันนี้เก้าสิบหรือเปล่า
ร้อยร้อยรู้สึกจะเป็นวันที่ร้อยจะกำลังจะเข้าสู่ร้อยแปด
อุ้ย
กำลังจะเข้าสู่ร้อย
สามเดือนกว่าแล้วว้าว
กำลังจะร้อยกว่า
ไม่ต้องห่วงที่อเมริกาเนี่ยเท่าที่อ่านเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืม
ใช้เวลาวันร้อยยี่สิบกว่าวัน
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรเขาอาจจะยืดไปหดไปอยู่
ไม่แต่มันไม่
อ่าถูก
อ๋อ
ชีพจรไม่เต้นไง
ต้องแต่ปัญหาคืออย่างนี้ถ้าถ้าดูข่าวดีๆก่อนหน้านี้มีชีพจรถูกไหม
เออ
อืม
อ่า
แต่ไม่เห็นตัวอ่อนอย่างชัดเจน
อ่า
ตอนนี้เห็นตัวอ่อนแต่ไม่มีชีพจรแปลว่าอะไร
แต่ไม่มีชีพจร
เอ๊ะ
เดี๋ยวคนคนรักช้างก็มาหาว่าไอ้นี่รักแพนด้ามากกว่าอีก
ก็ตายเนาะ ไม่ตอนนี้คงรักไม่ได้ไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า
เออก็ต้องลุ้น
เออ
เออ
ไม่รู้มันจะตกลูกหรือเปล่า
เขาต้องลุ้นเขานะคะ
ผมอยากให้ช้างกับแพนด้าผสมกันนะ
นี่ไงนี่ไงงั้นเราก็ต้องมาฟังดีกว่าว่าเป็นยังไง
ว้ายบ้า
เดี๋ยวก่อน
ไหนๆก็แต่งตัวเหมือนแพนด้าเลย
เออเหมือนเหมือน <laughs> เหมือนอยู่นะเจ๊
มันก็ยังดิ้นอยู่นะ
วันนี้วันนี้ทำไมเหมือนแพนด้าล่ะ
เออก็นี่ไงจะ
อ๋อ
ไม่รู้เขาฟังข่าวแพนด้าเออหาอะไรขาวดำมาให้มันเข้ากับแพนด้าซะหน่อย
ใช่ใช่เหมือนเหมือนมดดำ
คือตอนนี้หลายๆคนเนี่ยได้เพียงแต่การจับตาดูอาการของหลินฮุ่ยอย่างใกล้ชิดเขาขอ
ครับเจ๊
ถูกต้อง
เวลาอีกหนึ่งสัปดาห์
อ่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งสัปดาห์ฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะตกลูกหรือเปล่ามันจะมีลูกหรือเปล่า
อ่า
อืม
เนี่ยแหละสำคัญสุด
ฟัง
ลุ้นกัน
รู้สึกผิดเลย
ผิดทำไม
เรามีแคมเปญตั้งชื่อ
ก็ใช่ไง
เออ
เราตั้งชื่อได้ว่าหลินอ้าย
หลินอ้ายมันมีมีคุณผู้ชมคุณสิริพรทางบ้านตั้งไว้ว่าหลินอ้ายนะ
โอ้ รู้สึกรู้สึกแย่ถ้า
แต่จริง
ก็ลุ้นกัน
เกิดว่าเป็นเพราะการตั้งชื่อของเราที่ทำให้เธอแท้งนี่แย่เลยนะ
เขาบอกอย่าไปเตรียมตัวจริงๆแล้วคนโบราณเขาถึงบอกอย่าไปเตรียมตัว
เขาถือเขาถือเขาไม่ให้ซื้อเตียงซื้อผ้าห่มที่นอนเขาไม่ให้ซื้อ
ใช่ไหม
เขาไม่ให้เตรียม
ที่สำคัญคือโอกาสที่มันจะหลุดเพราะอะไรรู้ไหมมันผสมพันธุ์นอกฤดู
คืออะไร
อ่ะถูกต้อง
ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นประเด็น
รู้เขาอีก
จริง
ไปทำอะไรกับหลิน
ไม่มี
อย่าลืมนะว่าประเด็นของหลินหลินหลิน
ไปเคยมี
หลินหุ้ยเนี่ย
หุ้ยเนี่ยก็คือผสมพันธุ์นอกฤดูนะพี่ตั๊ก
จริงๆมันผสมพันธุ์นอกฤดู
อ่า เดี๋ยวเขาต้อง
เขาทุกคนเลยตกใจกับข่าวนี้นะ
เขาต้องผสมฤดูไหนเหรอ
มันจะมีฤดูผสมพันธุ์หรือฤดูเขาเรียกว่าฤดูติดสัตว์น่ะ
อ๋อนี่นอกฤดู
อืม
อันนี้มันผสมพันธุ์นอกฤดูเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าก็ไม่เคยไปผสมพันธุ์กับหมี
เป็นได้
ถามเป็นความรู้อีกอันหนึ่ง
นะฮะ ว่ามันจะแข่ง
ถามเป็นความรู้อีกอันหนึ่งสมมติถ้าแท้งครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ
เออ
สามารถมีลูกได้อีกไหม
มีได้
มีได้มี
มี
อ๋อ
มันก็มีของมันได้
ได้มีได้
เออเออเออ
แต่อยู่ที่ว่า
ก็
ตัวผู้มันจะมีอารมณ์หรือเปล่า
ก็ดันหลินปิงดันไม่มีแต่แต่
ทำไมรู้เขาจริง
แต่หลินปิงก็ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับหลินฮุ่ยนะถูกไหม
จริง แล้วนี่มันผสมพันธุ์
เขาไม่กับปกปักปักปักกันนะพี่
โอ
ที่ผ่าน้มาคือผสมเทียม
ผสมเทียม
อ๋อหรือหรือ
เออแหมพวกคุณนี่รู้จริงๆเชียวทีเดียวเชียวล่ะครับท่าน
หรือว่าลูกลูกมันรู้ว่าออกมาแล้วพ่อไม่อยากให้มีก็เลยไม่อยากออกมาสุ
จริง พ่อไม่
เอาไวอาก้าใส่ไม้ไผ่แล้วไงปิงกิน
เขาทำทุกวิถีทางแล้ว
เพราะที่ไม่ใช่หลินปิงช่วงช่วง
ช่วงช่วง
เออ
กับหลินฮุ่ย
เออช่วง
เออ
เออ
ช่วงเออ
เอ้า
เขาทำทุกวิถี
ลินพูด
หลินปิงผสมพันธุ์
ทางแล้ว
เหรอ
กับแม่นี่คงแย่แล้วล่ะ
เออ
ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกกันละกันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มี
อีช่วงช่วงก็มีผัวแล้วนะ มีแล้วสิตอนนี้ช่วงช่วงมีผัวแล้วนะ
หลินปิงหลินปิง
ไอ้ตัวที่ไปชื่ออะไรนะ
หลินปิง
ช่วงช่วงว่าพ่อ
ลินปิงโอ้
ช่วงช่วงอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
พ่อ
ไม่ใช่
เอาใหม่เริ่มใหม่
เอาใหม่ลืมลืม
ชื่อมันเยอะเหลือเกิน
พ่อชื่อ
ช่วงช่วง
อ่าแม่ชื่อ
เออ
หลินฮุ
หลินฮุ
ย
ย
เอออีหลิ
ลูกชื่อหลินปิงและลูกเป็นเพศ
ลูกชื่อหลินปิง
แม่เมีย
เมีย
อ่า
เออนั่นแหละ
เออพี่เป็น
มีผัวแล้ว
เมีย
มีเมีย
ตอนนี้มีผัวแล้วอยู่ที่เมืองจีนเออมีผัวแล้วนี่
อ๋อมีผัวแล้วเหรอ
รู้ได้ยังไงคุณนี่
เขาเรียกว่ามีคู่
รู้
เดี๋ยวเขาเรียกว่ามีคู่
เขาจับนางมีคู่แล้ว
คุณนี่ เรื่องแพนด้ามากเลยนะ
ไม่เวลาจะอ่านเนี่ยก็จะนั่งดูเอ๊ะมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้ไปอยู่เมืองไหนแล้วอะไรเงี้ย
แหม
จริงๆ
ไม่งั้นเขาจะใส่เสื้อแพนด้าเหรอวันนี้
น่ารักอ่ะใส่เสื้อแพนด้าคิ้วอย่างกับชินจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นมาคุย